สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่สามารถโทรหาหนูได้นะคะ พี่หรือว่า add ไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะ พี่เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พี่ขา ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ คุณลูกค้าขามาจากพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าองค์แรกจะเป็นขันนะคะ พี่จะเป็นขันน้ำนมเอ้ย น้ำมุนจ้ะพี่ขาไม่ใช่น้ำนมนะคะเป็นขันน้ำมุนค่ะพี่ขาเป็นของปิดตาปู่ยิ้มนะคะพี่นะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้อผงหรือเปล่านะคะพี่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หรือว่าพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณลูกค้าณที่นี้ด้วยนะคะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะเป็นขันน้ำมุนนะคะ พี่เป็นปิดตาปู่ยิ้มนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณสามจ้ะพี่จะอยู่ที่ประมาณสามนะคะ พี่ขานะคะ รายการนี้นะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะนะคะ อีกฝั่งจะมีรอยจางก็จะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะคะ พี่ค่ะเพราะว่าเป็นของเก่าของเก็บสะสมนะคะ พี่นะคะ คุณลุงก็เก็บไว้นานค่ะพี่ อาจจะมีตำหนิหรือว่าบิดเบี้ยวก็ตามสภาพนะคะ พี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ค่ะอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรนะคะ พี่นะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะไม่ทราบเนื้อด้วยนะคะ พี่นะคะ เป็นทรงคล้ายๆเบี้ยแก้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้แหวนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นอ่า ไอ้ตรงจุกเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นพญานาคหรือว่าเป็นงูนะคะ พี่เพราะว่าได้มาสภาพนี้จ้ะเนี่ยค่ะ หัวนะคะ พี่อันนี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากข้างๆจะเป็นยันนะคะ ข้างๆจะเป็นยันตรงนี้จะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ พี่ดูกันเอาเองนะคะ พี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะพี่จ๋าจะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะ พี่นะคะตลับเดียวก็จะมีภาพหลวงพ่อทาบจะมีสีผึ้งนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ พี่ส่วนตัวเองแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะจ๊ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะพี่นะคะมีผู้หญิงกับผู้ชายจูบกันนะคะพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ สงสัยน่าจะช่วยในเรื่องความรักมั้งคะพี่นะคะ เนี่ยค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อาจจะเป็นก้นหอยนะคะ พี่ไม่ทราบที่นะคะอันนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นก้นหอยจะมี เหมือนพนมมือนะคะพี่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาจ้ะไม่ทราบที่จ้ะปิดตาด้านเดียวค่ะพี่เอามือปิดตาด้านเดียวจ้ะ ไม่ทราบที่ไหนสร้างค่ะพี่ได้มาสภาพนี้เลยจ้ะนะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เบี้ยแก้เชือกถักจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เบี้ยแก้นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเบี้ยแก้เชือกถักเก่าๆนะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ลูกสะกดจ้ะพี่เนื้อเมกะพัดนะคะพี่ลงรักนะคะมีรอยจานหน่อยๆนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะคะพี่เป็นเนื้อเมกะสิทธิ์นะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่รูปหล่อเก่าไม่รู้ที่จ้ะ อันนี้จะพี่จ๋าเขียนว่าอ่าอาจารย์เป่งบุญยืนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะด้านในจะเป็นสีผึ้งนะคะพี่ด้านในจะเป็นสีผึ้งนะคะนะคะอาจารย์เป่งบุญยืนนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จะแอดไลน์เบอร์นี้เลยจ้ะพี่ค่ะนะคะเป็นของอาจารย์เป่งนะคะพี่เป็นสีผึ้งนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ดอกใหญ่จ้ะพี่จ๋านะคะมีรอยจานนะคะพี่ตรงนี้เขียนว่าหลวงพ่อเงินจะมีรูปหล่อตรงกลางจ้ะพี่นะคะ มีห่วงทั้งสองข้างจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ดอกนี้ค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดเก่าหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขานะคะ ตามสภาพไปนะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาจ้ะปิดตาจ้ะ ปิดตาปู่เอี่ยมค่ะพี่นะคะไม่แน่ใจปู่เอี่ยมหรือเปล่านะคะพี่นะคะ แล้วจะมีตะกรุดจ้ะมีหมากค่ะพี่มีหมากพลูนะคะพี่ไอ้มีหมากจ้ะพี่แล้วจะมีจีวรจ้ะอันนี้ไม่ทราบว่าเศษอะไรนะคะพี่นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะเป็นปิดตานะคะพี่ติดปิดตาพร้อมตะกรุดจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นอ่าเป็นตะกรุดค่ะพี่พร้อมเหรียญพ่อกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญพ่อกันเก่าๆนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่เป็นตะกรุดคู่นะคะพี่ลงมีลงทองอยู่จ้ะพี่นะคะรายการนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อกันจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นสร้อยประคำปิดตาจ้ะ จะเป็นสร้อยประคำปิดตาค่ะพี่หลังแบบนะคะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่นะคะ เป็นหลังแบบอย่างนี้จ้ะด้านหน้าจะเป็นสภาพอย่างนี้จ้ะแล้วก็จะมีเชือกเก่าๆจ้ะพี่นะคะห้อยลงมาจ้ะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ เส้นนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะพี่ขานะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะจ๊ะพี่พี่ขาเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ทางร้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะพี่ขานะคะรบกวนนะคะพี่เจอแม่ค้าสวยๆแล้วยังไงก็รบกวนส่งสติกเกอร์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะนะคะเป็นปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่เป็นสร้อยประคำเก่าๆนะจ๊ะเป็นสร้อยประคำเก่าๆปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่นะคะรายการนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะคุณลูกค้า ส่วนองค์นี้จะพี่จ๋าเป็นพระบูชาหลวงปู่ทิมนะคะ พี่อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อผงหรือเปล่านะคะ พี่นะคะ เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะ พี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พี่ขาใต้ฐานก็จะมีขุนแผนสามองค์จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่อันนี้จะเป็นขุนแผนด้วยนะคะนี่ค่ะ จะเป็นปิดตาหนึ่งองค์จ้ะเนี่ยค่ะ มองยากนิดนึงนะคะ พี่ถ้าเกิดสนใจยังไงนะคะ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์หาหนูได้เลยค่ะ พี่นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ แป๊บนึงนะจ๊ะ หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณห้านิ้วนะคะ พี่ห้านิ้วนะคะ ส่วนส่วนสูงจะอยู่ประมาณเกือบเกือบหกค่ะพี่ กว้างห้าสูงหกจ้ะนะคะ เป็นองค์สีทองอย่างนี้นะคะ พี่หนูไม่ทราบว่าเป็นเนื้อผงหรือเปล่านะคะ พี่นะคะ ส่วนตัวเองนะคะ พี่แม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ราคายังไงก็ต่อรองได้นิดนึงนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่นะคะ จะเป็นขุนแผนจ้ะพี่นะคะ หลังไมค์คุณก็ได้จ้ะพี่นะคะ หนึ่งองค์สององค์สามองค์จ้ะพี่นะคะ องค์จะเป็นปิดตานะคะ พี่นะคะ พี่เห็นชัดไหมคะพี่ถ้าไม่ชัดยังไงพี่ไลน์หาหนูเลยนะคะ พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ แอดไม่ขึ้นยังไงแนะนำโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นะคะ กว้างห้าสูงหกนะคะ พี่นะคะ เป็นอ่าหลวงปู่ทิมนะคะ พี่เป็นพระบูชาหลวงปู่ทิมนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้า โอเคนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นขุนแผนปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่นะคะ องค์จะเป็นขุนแผนปู่ทิมนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น เป็นรูปหล่อท่านนะคะ พี่จะเป็นสีทองนะคะ พี่นะคะ แปะไว้อยู่จ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะด้านหลังจะเป็นขุนแผนปู่ทิมจ้ะ ด้านหลังจะเป็นรูปหล่อปู่ทิมนะคะไม่ไม่ใช่อ่ะพี่เป็นแผ่นปั๊มปู่ทิมจะขออภัยนะคะคุณลูกค้านะคะ องค์นี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ช่วงนี้ได้มาเยอะนะคะพี่เหมาบ้านมาได้นะคะพี่ส่วนมากจะเป็นหลวงปู่ทิมทางนั้นเลยจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จองค์ที่หนึ่งจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จองค์ที่สองนะคะพี่ขาน่าจะหลวงปู่ทิมเช่นกันนะคะพี่นะคะสมเด็จนี้จะเป็นองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองก็คุณลูกค้าสามารถแจ้งมาได้นะคะพี่องค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สองจะแตกต่างกันนะคะพี่องค์ที่สองเหมือนมีอะไรอยู่ข้างล่างองค์ที่ไอ้ขอขอโทษจ้ะองค์ที่หนึ่งเหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างล่างนะคะพี่แต่ส่วนองค์ที่สองก็ไม่มีนะคะพี่นะคะสภาพด้านหลังก็จะแตกต่างกันนะคะพี่องค์ที่หนึ่งจะเป็นสีแดงนะคะพี่นะคะ คุณลูกค้าปิดชอบยังไงก็แอดไลน์หามาได้ค่ะพี่หรือจะปิดทั้งสององค์ก็ได้นะคะพี่ค่ะแล้วแต่ความสบายใจของลูกค้าจะหรือว่าเงินในกระเป๋าตังค์ของคุณลูกค้านะคะพี่จ๋านะคะองค์นี้ก็เช่นกันจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะจะมีเม็ดแร่นะคะพี่นะคะใช่เม็ดแร่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นของหลวงปู่ทิมเช่นกันนะจ๊ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงปู่ทิมจ้าอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีตะกรุดค่ะพี่มีผ้าจีวรแล้วก็จะมีแผ่นทองหนึ่งอันนะคะพี่นะคะสภาพด้านหลังก็จะเป็นอย่างที่เห็นจ้ะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นสิบทัศพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาเป็นระฆังนะคะพี่องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อพรหมระฆังจ้าอันนี้จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพระเจ้าตากสินจ้ะพี่จ๋าปิดตาปูเอี่ยมจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นเชือกพันอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาปูเอี่ยมจ้ะปิดตาลงรักทองไม่ทราบที่ค่ะเก่าๆจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นพระปิดตาเก่านะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะรายการนี้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่หนูไม่ทราบพิมพ์นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นศิวลีจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ นะคะตามสภาพนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าค่ะพี่หลวงพ่อผางนะคะพี่นะคะองค์นี้นะคะห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ หลวงพ่อผางรายการนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่เช่นกันจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่นะคะเป็นรูปหล่อเก่านะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ารูปหล่อหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เอ้ยขอโทษจ้ะหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะนะคะรายการนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบจ้ะนั่งเหมือนนางกวักเลยค่ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาปู่ยิ้มจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เนื้อจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่เป็นเนื้อผงนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาหลังแบบจ้ะพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพระกิ่งค่ะเป็นพระปกค่ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะนะคะ เป็นกิ่งนะคะพี่ไม่ทราบที่ค่ะห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาค่ะพี่ไม่รู้ที่เช่นกันจ้ะ หลังยันจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่ปิดตาเก่าจ้ะ องค์นี้จ้ะเป็นพิมพ์สองหน้าจ้ะไม่รู้หลวงพ่ออะไรจ้ะ พิมพ์สองหน้านะจ๊ะเนี่ยค่ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเลื่อมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะหลวงปู่บุญจ้ะพี่วัดกลางบางแก้วจ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆด้านหลังมีรอยจานนิดนึงนะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้จ้ะพี่ขาเขียนว่าอะไรเอ่ย พระครูสิทธิ์อะไรสิทธิสารคูณค่ะพี่ใช่หลวงพ่อคูณหรือเปล่านี่ไม่ใช่น่าจะเป็นหลวงพ่อจาดมั้งคะพี่นะคะ เป็นเหรียญกลมนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นปิดตานะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อคงจะพี่จ๋าวัดบางกระพร้อมค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนทางร้านจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะส่วนอันจะเป็นหลวงปู่ทิหลวงปู่คำพันธ์จะพี่ขอโทษจ้ะนะคะ เป็นเหรียญปู่คำพันธ์นะคะพี่นะคะอันนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะพี่ไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อ่าปากน้ำจ้ะพี่เริ่มกรอบเก่าจ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าโอเคนะคะพี่ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่าแอดไลน์ได้นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะสวัสดีค่ะ